รีวิวบุฟเฟ่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาขนาดนี้จะหรูขนาดไหน
โอ้โหโคตรน่ากิน
เฮ้ยแรมก็ดีจัดอะ
อร่อยมากอ่ะ อร่อยฟองแม่
เออ อร่อยฟองแม่แหละ
ที่ห้องอาหาร The District Marriott สุขุมวิทนะฮะ ราคานี้นะฮะ จะได้กุ้งล็อบสเตอร์ฟัวกราไม่อั้นนะฮะ และอาหารนานาชาติอย่างอื่นอีกเพียบเลยครับ
ที่ผมดูนะครับ พวกสเต็กเนื้อปลากระพง lamb อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เขามีโปรมาสี่จ่ายสามถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปถล่มกันว่าจะยับขนาดไหน สองสี่เก้าศูนย์ เอาคุ้มอะครับ
ไปครับ
เดินเข้ามาประมาณ สาม เมตรนะครับ จากหน้าห้องครับ จะเจอโซนซาซิมินะครับ ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อย่างเงี้ย
ปลาทูน่าเอ้ยปลาแซลมอนชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีทูน่านะครับ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มียำแซลมอนยำทูน่านะครับไม่อั้นใช่ใช่
แล้วทาง ให้ถูกปากคนไทยขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นสลัดบาร์นะครับ มีผักต่างๆให้ตักนะครับ
ทางนี้เป็นเฟอร์ราโคนะฮะ เป็นซาลามี่ชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักเดี๋ยวต้องโดนนะฮะ
น่ากินมากเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้เป็น Parma ham นะครับ คือผมว่าลายอาหารที่เดินเข้ามา แค่เริ่มต้นก็หรูแล้วนะ คือจริงๆเขามีเยอะมากเลยนะลายอาหารคนนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกัน นี่นะครับ Iberico ham นะครับ ขาหมูสเปนนะครับ ทางนี้นะเป็นหอยนางรมนะครับ
ดูแล้วมีหลายสัญชาตินะ มีหลายแบบ
แต่ว่าห้องมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ
โซนนี้ผมชอบมากฮะมันเป็นโซนแบบโซนสเต็กแบบที่ต้องให้เขา
ร้อนแรงดั่งไฟเออร์ผมบอกเลย
cooking ให้ฮะ มาถึงเขาจะมีเนื้อสัตว์ที่เราเลือกนะฮะ
เออไล่มาเลย
อันนี้เป็นวากิวปาติบลอย อันนี้นะครับ เป็นเนื้อพิคานย่านะครับ
พีคันย่าน่ากินมาก
คือบอกให้เขาทำแล้วอันนี้เลย ขาแกะ อันนี้คือไม่อั้นนะให้บอกให้เขาทำให้ได้
ขาแกะไม่อั้น โป้งรวบรวบรวบเลยไหม
ไม่ไม่เราเราติ๊กไปแล้วเขาทำให้ด้านในเนี่ยเขาตั้งโชว์
อ๋ออ๋ออันนี้ตั้งโชว์
ใช่ฮะ อันนี้เป็นหมูสันคอนะฮะ แล้วก็ไส้กรอกสองแบบ
ฝั่งซีฟู้ด on ice นะครับหอยแมงภู่นะครับ ปูอลาสก้า ปูอลาสก้าตัวเนี้ยถังเนี้ย เราตักได้ไม่อั้นนะครับ ให้ดูกุ้ง ตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่
คือปกติผมไม่ชอบซีฟู้ด on ice เท่าไหร่ แต่เห็นกุ้งที่นี่แล้ว ตัวใหญ่เป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำที่เรากินกันเลยอ่ะ
น่ากินมาก
แล้วทางนี้ก็มีหอยหวานนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นปลากระพงตัวใหญ่วะ
ปลากระพงแดงด้วยเป็นปลากระพงทะเลครับ
ตัวใหญ่มากอะ
ตัวตัวใหญ่มาก คือผมเห็นปลากระพงตัวนี้แล้ว จริงๆส่วนของสเต็กเนื้ออะไรเงี้ย ผมก็ drop ไปนะอยากกินปลากระพงอันนี้มากเพราะปกติถ้าเราไปซื้อด้านนอก
น่ากินมาก
กิโลหนึ่งค่อนข้างสูงเลยแพงจัดอ่ะไก่อบ
ใช่
ดูไก่เขาดิ
น่ากินมากอ่ะ แล้วเขาจะหั่นมาอย่างงี้ คืออบทั้งตัวเลยหอมๆเลยแต่อันนี้น่ากินมาก
อันนี้อะไรครับ
น่าจะเป็นหมูป่ะ เป็นหมูอบก้อนๆอย่างเงี้ยฮะ
เออ ดูหนังเขาดิ ที่เหลือด้านนู้นนะครับ จะเป็นลายของของหวานทั้งหมดนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะเขายังมีพวกกัวกาพวกอะไรให้สั่งในโต๊ะได้ไปอั้นด้วย สั่งที่พนักงานได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วไปดูที่โต๊ะกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง มาแล้วนะครับ อาหารบนโต๊ะนะเรียกว่าน่ากินมาก นี่ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปตักเพิ่มอีกนะ แล้วก็มีที่สั่งแล้วยังไม่มาด้วยนะครับที่แบบ
โอ้โหอลังการการสร้างครับ
ใช่และที่สำคัญนะครับ ฟัวกราที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สั่งได้ไม่อั้นเลย
อันนี้คือหนึ่งที่นะหนึ่งที่ อันนี้คือเราสั่งมาแปดที่นะครับ ก็ได้มาคนละสี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ จะเต็ม แล้วนี่อีกแก้วหลับนะครับ ได้ไม่อั้นเหมือนกันนะฮะ
น่ากินมาก
มาเปิดเลยไหม
เปิดเลย
สองสี่เก้าศูนย์ จะเจอเดอะแฟด มันนุ่มมันหอมอืม
คือเนื้อ เนื้อบดเราทำมาได้แบบรสชาติหอมอร่อยเลย
นี่เราเตรียมน้ำจิ้มมานะ แต่ผมว่าไม่ต้องจิ้มเลยนะ
สั่งได้ไม่อั้นนะครับ เราสามารถกินปลาแกลอบเป็นลูกชิ้นปิ้งอย่างนี้ได้เลย ต่อไปเป็นชุดสเต็กของเขานะฮะ ที่ผมสั่งไปอาจจะมีเนื้อวากิวปลาติ๊บลอยนะฮะ มีแล้วมีไส้กรอกนะฮะ ย่างมา
เอาแรมก่อนเลยบ้างเขาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำน้ำเกวี่แล้วก็ซอสไวน์แดงนะครับ เฮ้ยแรมก็ดีจัดอะ
อร่อยมากอ่ะ อันนี้ผมสั่งไปแปดขานะ เขาค่อยๆมาเสิร์ฟ อันนี้ที่เราเห็นตรงนี้คือวากิว striploin นะฮะ หรือส่วนเนื้อสันนอกวากิว
นุ่มมากหั่นก็รู้แล้ว โอ้โหมันมันนุ่มมากเลย
อืม
คือมันไม่ใช่กระดิ่งเนื้อด่างๆนะมันแบบนุ่มจัดแหละย่างที่บ้านไม่เคยนุ่มอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เป็นเนื้อพิคันย่า
ที่คันย่าที่ตอนเห็นตอนดิบอะขอบมันตรงเนี้ยแต่ค่อนข้างหนาเลยนะดูดิเขาย่างจนเหลือหดเล็กนิดเดียวแล้วอะ
โหยิ่งกินไม่สั่งแต่สเต็กอย่างเดียวผมว่าคุ้มนะ เหมือนมันเป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ อืม อืม
ไส้กรอกไหม
ได้
โอ้
ได้กรอบมันแบบได้กรอบพรีเมียมแบบสไตล์โรงเบียร์
หนังกรอบแต่ว่ารสชาติไม่เข้มข้นจนเกินไป
หนังกรอบ
แบบอร่อยอ่ะเขาจะเสิร์ฟ
อืม ตัวกาคนละสีที่
เออเขาเสิร์ฟคู่มาบนขนมปังอย่างนี้นะ
เฮ้ยนุ่มจัดแหละ
อืม
อันนี้คือไม่อั้นนะ
อืม
ดูดิเราชิ้นอย่างเงี้ย
ก็จริงนะมาสั่งครับสิบที่ยี่สิบที่อ่ะคุ้มเลย ก่อนกินเหล้ากินเบียร์ให้กินตับห่านเยอะ
แอลกอฮอล์มันจะได้เลือกไม่ถูกใช่ไหมครับ
ๆไม่ได้สับสนให้ฮะ
ที่นี่ม็อกเทลฟรีหมดด้วยนะม็อกเทลเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ฟรีหมดแต่ว่าไม่มีต้องเป็นที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อันนี้คุณตักรวมมามั่วๆนะทูน่ากับแซลมอน
เป็นทูน่ากับแซลมอนใช่แล้วมีโชยุวาซาบิให้
อ่า
แต่ให้ให้ดูชิ้นแซลมอนดูก่อน
อาชีพอ่ะ
โอ้โห อ่าเข้าไปกินแบบผู้ดีมีชาติประถุนไป ไป
อืม
ทูน่าเขาก็มาชิ้นหนาๆอย่างเงี้ย
ความคนโดบโปรตีนเลยนะ
อืม
เนี่ยที่เราได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้เป็นโอเปร่านะฮะแล้วเขาร้องกันสดๆเลย คือร้องกันมีการโชว์สดให้เห็นเลยอะฮะ
มาต่อไปเป็นซีฟู้ดออนไลน์บ้าง
อันนี้คือคุณตักเอง
ตักเองอันนี้คือบอกให้เชฟตักให้ <laughs> ขาปูกันขาปูเฮ้ย
โอ้ยเขาบีบให้เราด้วย
ใช่
โอ้โห
ดูเนื้อปูดิ
โอ้โห ไม่อั้นอ่ะ เป็นปูอลาก้า
เอาจริงๆนะ เกิดมาผมไม่เคยกิน
ใช่
ปูที่กินง่ายขนาดนี้ดู ไป
หืม
รู้เลยทำไมเขาเรียกไอ้ปลาเส้นเดียวขาวแดงๆว่าปูอัดอะ
เนื้อมันเป็นอย่างนี้
เนื้อมัน <laughs> มันมันประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันได้ความเร็วกว่า
มันอร่อยกว่านะมันหอมมันหวาน
มันมันมันอร่อยกว่าใช่ใช่แต่รสชาติมันคือเหมือนปูอัดที่อร่อยมากๆอ่ะ
ใช่
<laughs>
นั่นมันกุนเชียงปูแล้วเนี่ย
เออกุนกันเชียงกันเชียงปู
โอ้โห ไอ้พวกขาที่เป็นบ้อง โอ้โหโคตรน่ากิน
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะ
อืม
เต็มปากเลยเหรอสุกเนื้ออือ
ไม่เคยได้เนื้อปูชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
อืม เฮ้ย กุ้งลายเสือ
โอ้
กุ้งลายเสือปกติโลนึงก็ห้าร้อยแล้วนะเอาแบบไม่มีไซส์เลยนะโลนึงต้องมาละห้าร้อยกุ้งลายเสือตัวอย่างเงี้ย
อ่า หืมหวานเจี๊ยบ หืม
เราไม่ใช่ว่าหัวไม่มันนะหัวก็มันนะแต่หัวไม่ได้โตเหมือนกุ้งกล้ามกรามแค่นั้นเอง
หัวมัน ใช่
มาที่หอยหวานนะครับ หอยหวานในบุฟเฟ่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้โห ตัวมันใหญ่มากอ่ะ
อืม หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อันนี้
โอ้หอยอย่างเด้ง
ก็คือตอนที่ผมเดินตักอ่ะมีคนคุยกันว่าหอยเนี่ยหอยเนี่ยชี้มาที่หอยแมงภู่อร่อยมาก
อืม
ผมก็อยากรู้ว่าจะอร่อยขนาดไหน
มันอร่อยกว่าเด้งจริง
อืม
คือไม่ได้ตัวใหญ่นะแต่ว่ามันสดอ่ะ
เราไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
ใช่สดๆเด้งๆอ่ะ
อืม
อืมต่อมาเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ
อันนี้คนละเสิร์ฟเมนูเราไม่เหมือนกันโมคนละครึ่งไหมอันนี้เหมือนจะเป็นอบเนย
คนละตัว
พร้อมกันเลยพวกตัวสีเหลือง
คือเขาเหมือนตักเนื้อไปแล้วมาอบให้
อืมอืม
คือสามารถสั่งได้นะครับเขาจะเหมือนมีไปย่างเฉยๆย่างเกลืออบชีสอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคือเขาให้แค่คนละตัวแต่ใครแคร์วะปูอลาสก้าไม่อั้นฟัวกราไม่อั้น
อืม ก็จริงๆนะล็อบสเตอร์เนี่ยอร่อยจริงแต่สำหรับผมนะลายเสือก็เด็ดแล้วอ่ะ
เออ ใช่ลายเสือคือจริงๆผมชอบ feel ลายเสือมากเว้ย
อืม
ไอ้กุ้งลายเสือ on ice แล้วก็ตัวขาปูอลาสก้า
ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เขายังไม่ได้หั่นเนื้อไปอบชีสพวก
อันนี้เขาจะย่างเกลือมาเลยโห
ทั้งตุนทั้งตอน
อืมผมว่าแบบนี้หอม
อืม
เรื่องแล้วมันหวานแบบหวานเหมือนใส่น้ำตาลเลยส่วนตัวผมแนะนำให้สั่งแบบย่างเกลือเฉยๆนะต่อไปนะครับเป็นซุปปลาแกลบอันนี้ผมเอามากินคู่กับขนมปังกรอบก็มี
อ่า
นี่ขนมปังกรอบ อืม
ซุปเขาก็เป็นกลิ่นหอยเลย
อืมกลิ่นหอยหอม
อืมอืมเป็นหอยหอมๆมาฟังเรารู้สึกไม่ดีเลย <laughs> กลับมาที่แหลมกับเนื้อยัง
ๆแหลมอีก
move on ไม่ได้
มุกอ้อนกับแม่จริง
ผมว่าเป็นแกะไซส์กำลังกินเลยให้ดูจากขนาดที่โคเขาเลยไซส์ไซส์เอาง่ายๆประมาณลูกหมาบ้านเราวิ่งเล่นกันอยู่เตะมาย่างกินเลย
อันนี้มัน เออ
ก็มันดีไปเลย <laughs> ผมพูดจริง
เฮ้ยดีไซส์อย่างเงี้ยมันจะไม่เหนียว
ๆเออใช่
ต่อไปผมเอาปลาติบลอยวากิวมากินอีกแล้วคือนุ่มมากอ่ะ
อืมอืม ตัว striploin เนี่ยจะนุ่มกว่า picanha เยอะนะ picanha มันจะได้ข้อดีตรงขอบมัน
กับรสชาติมันเข้มข้นเนื้อมันแดงอันนี้ผมแนะนำเลยอร่อยมากให้ปลาติบลอยวากิวแล้วสั่งเป็น
ใช่ใช่
medium rare อร่อยมากต่อมาเนี่ยเป็นปลากระพงแดงนะคือเขาตักให้กินน่ะน่ากินมากไม่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยเลยไม่ต้องหลอกก้างเนี่ยแต่ว่าบางทีมันจะมีติดก้างคุณตักระวังด้วยแต่ผมตักมาแบบเกือบครึ่งตัวเลยไหม
โอเค ใช่ใช่เฮ้ย
โอ้
ปลากระพงแดงอย่างเงี้ยบ้าง ตอนผมไปเดินตลาดได้แต่มองนะ
อืม
คือกิโลนึงมันจะค่อนข้างแพงมันเป็นปลากระพงทะเลเราสมมติเราเติมมากินกันอย่างเงี้ย
อืม
หมดเป็นพันอ่ะเราไม่อิ่มอ่ะ
อืม
แต่พอเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เท่าไหร่เท่ากันกินได้
กรี๊ดเลยอ่ะ
อืม
อืมอบกับเครื่องเทศสไตล์เหมือน western ของเขาอ่ะ
อืมอืม
อร่อยมากอ่ะแล้วเนื้อเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะ
เพราะมันสดมากเลยนะเดินเข้ามาในห้องอาหารนะตัวเนี้ยเตะตาผมสุดแล้วทีแรกปลากระพงแดงตัวใหญ่เนี่ยแล้วเดินเข้ามาวางของเดินกลับไปแม่งหายไปแล้วครึ่งตัว <laughs> หายเฉย
คนตักไวมากแต่เขาเติมเรื่อยๆนะ
อืม
โห ก็เจอคนแบบผมตักเข้าไปทีนึงก็หมดไหม
เออเออใช่
ต่อไปต่อไปเป็นไก่อบกับหมูอบของเขาที่เห็นน่ากินน่ากินนะฝั่งนี้เป็นหมูอบ
มา
เอาหมูอบก่อนนะหมูโอ้โห
ฟิลเหมือน
เป็นสามชั้นอบ
ร้อน ใช่
ละลายในปากอ่ะ
โดนจะปอก
คือตรงมันมันอะละลายหมดแล้วนะ
เฮ้ย มันเหงือกบดได้จริงนะเออ มันเหมือนครีมมี่ในพวกโดนัทอะไรพวกนี้เลย
เออ
พอกินเข้าไปมันมันเป็นแบบ คัสตาร์ดอย่างนั้นนะ
อืม
ถ้ามาเรากินได้อย่างเดียวแบบทั้งทั้งตลอดการกินเลยจะกินอะไร
ผมชอบเนื้อ striploin นะกับปลากระพง
ปลากระพง
แหลมด้วยหลายอย่างอ่ะยากว่ะ
ผมบอกให้เลือกอย่างเดียว
เลือกอย่างเดียวผมไม่มาบุฟเฟ่ต์ดีกว่า ต่อไปนะปั้นเป็นซีซ่าสลัดของเขา
signature ใช่ป่ะ
ใช่ต้องคลุกก่อน
แต่คุณใส่ชีสใส่อะไรมาเพิ่มด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เขาทำมาให้
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
ใช่อันนี้ต้องคลุกเพิ่มนะฮะ
ซีซ่าสลัดอะสำหรับผมนะ คือสลัดที่อร่อยที่สุดในโลกคือซีซ่าสลัดสำหรับผมคือ superfood นะไม่ได้อ้วนนะอาจจะเป็นแบบ high fat นิดหน่อยคือไขมันค่อนข้างสูงแต่เป็นสลัดที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพดีกว่าสลัดที่เน้นไปทางหวาน
อืม
น้ำตาลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม cold cut
อืม
อันนี้เขาจัดมาให้มันดูดีเกินไปวะมีมะกอกมีชีสมี Parma ham มีเอเฟริโกอันนี้คือเขาจะมีชื่อเรียกของเขาอ่ะเป็นซาลามี่ชนิดหนึ่ง อืมว่ากินคู่กับชีส cold cut น่าจะอร่อย
สมมติมากินเองถ้าไม่ได้ถ่ายนะเราคงสั่งโฟกาอย่างเดียว
อ่า
เรื่องเดียวแต่พอเรามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอ่ะเราชิมให้ดูทุกอย่าง
อ่า
นี่นะเป็นไอเบริโก้นะครับเป็นขาหมูสเปนนะครับเขาบอกว่าเป็นขาหมูที่แพงที่สุดในโลก
คือสีมันแดงๆเหมือนดิบนะหลายคนเข้าใจผิดความจริงมันสุกแล้วแต่มันสุกจากการลมควัน
อืม
ทำให้เนื้อมีความนุ่มหอม
สั่งโฟกาใหม่คนละห้าชิ้นนะครับ
อันนี้มันน่าจะเป็นตับของห่านตัวใหญ่ๆนะหนึ่งตับในห้าชิ้นดูดิคนละห้าชิ้นเท่ากันไม่ต้องมอง รอบนี้เขาย่างมาเหมือนสุกน้อยกว่ารอบที่แล้ว
ให้ให้เดี๋ยวผมสั่นให้ดู
นะคิมมี่ดึงดึงดึงอะ อยากกินข้าวมันตับห่านอะ
อ๋อไม่ต้องข้าวมันไก่ตับไก่เลยฮะ
เออมันเด้งมาก
อยากชวนแฟนมากินแหละ มากินตับกับเราไหม <laughs>
ที่นี้มันมีตับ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 ไม่อั้นเลย
อืม ตับในจานหมดแล้วกินตับเธอแทนได้ไหม
อืม จานเขาจัดมาให้สวยมากเลยนะครับนี่ให้ดูเมื่อกี้ทีมงานผมตุ้มตามทำหกไป
ไม่ใช่เลย
แล้วสั่งมาอีกสี่อัน
มา
จิ้มเหรอ
จิ้มเลย
อ่าจิ้มอืม
อยากนึกสภาพมากเลย ถ้าเราอยู่ในยุคหินอะหรือยุคที่เขายังล่าสัตว์กันอยู่อะ
อ่า
เตะแกะเราย่างกินทั้งตัวเราว่าเราใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
น่าไม่เอา
ดูดิแค่ที่โครงหนึ่งอะ
อืม ไลออนไดเอท
ไลออนไดเอทเหรอ
อันนี้เราเป็น สิงโตทะเล
อืม
กินหอย อืม
ฉลามเว้ยไม่ถึงตัวทะเล เลือกเป็นคณะรักเลย ดีมึงไม่เลือกเป็นพยูน
อันนี้แบบคนอยากโดบเลยนะ เมื่อกี้คุยกันเรื่องตับแล้วตับหมดแต่ว่าถ้าแรงหมดมาตัวนี้เลยหอยนางรมโดบโดบ
เรื่องหอยผมไม่เคยเกี่ยงอยู่แล้ว
มันยังเค็มเหมือนกับเพิ่งออกมาจากน้ำทะเลอ่ะอ๋อ
แต่ก่อนผมเคยไปตีอยู่นะตีหอยริมทะเลเนี่ย
หอยนางรมอ่ะครับ
ใช่ครับก็ขอจากหินขอขึ้นมาแล้วก็กินเลย
อ๋อราคาเท่าไหร่นะครับที่คุณเมตี
ฮะ
นี่คุณเมตีนี่ราคาเท่าไหร่นะ
ฝาละพันห้า ตัวมันเริ่มเลยนะ อ่ะแล้วอย่างนั้นอร่อย
อันนี้อร่อย
อร่อยนะเคี้ยวง่าย
อันนี้ใช่อันนี้เขาเป็นเหมือนกับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งไว้กินคู่กับหอย
ใช่ใช่ ที่แอบเก็บกลับบ้านได้เนี่ยไปจัดกระถางอ่ะไปจัดกระถางบอนไซที่บ้านอ่ะ
ไปเรื่อยแล้ว
เดี๋ยวฟังออยแอบดิ
มา
จริงๆเราจะกินของคาวต่อก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะไปของหวานมากินให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวคัดกล้องปุ๊บผมค่อยลุยต่อโอเค
อืม ของหวานของเขาก็มีนะฮะเรียกว่ามีเยอะมากจนตักไม่ถูกเลยนะฮะอันนี้คือที่เขาจัดมาให้เน้นๆนะช็อกลาวากับเจลาโต้นะครับอันนี้คือ signature ของเขา
เจลาโต้วานิลาป่งลองที่เจลาโต้ดิ
กินนะ อ่า อ๋อ
นี่เป็นไอติมวานิลา
อืม
โหเนื้อเนียนมาก
มาดูช็อกลาวาเนี่ยก็ปกติต้องกินเลย
มันเป็นเมนู signature ของเขาในของหวาน
อืมร้อนๆเยิ้มๆช็อกโกแลต
ความหวานกับความเย็น
ความร้อนของความเย็น
อืม
ของหวานกับความ
นี่
พูดผิดความหวานกับความเย็น
เออ ถ้าตัวไอติมลงมาโปะ ผมว่ามันคือสุดยอดของความหวานแบบเด็กอ้วนทุกคนต้องกินนะฮะ
อืม
คือมันอร่อยมากตัวช็อกลาวามันจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในช็อกโกแลตเยิ้มๆร้อนๆอืมช็อกโกแลตลาวาที่ไม่ให้ตักอะกับไอติมกับไอติมเจลาโต้อร่อยมาก
บอกแม่นะครับพอดีอันเนี้ยเราได้ทางห้องอาหารเขาเชิญมารีวิวใช่ป่ะเราก็ชวนแม่มากินด้วย
อร่อยฟ้องแม่
เอออร่อยฟ้องแม่แหละ
อันนี้เป็นเค้กเขาจะเปิดเย็นๆนะไม่จับไปยังเย็นอยู่เลย ที่หน้าตาในที่ให้ตักอะมันดูดีนะแต่ผมตักมามันน่าเกลียด
ไม่เค้กเย็นก็เค้กปกติแล้วบอกจานมันเย็นเหมือนห้องอาหารเขาเย็น
เออใช่
มันเย็นมาที่จาน
เออใช่
ตัวเค้กก็ปกติ
เว้ยข้างในอันเนี้ยมันจะเหมือนมีแบบไอ้ช็อกโกแลตที่เป็นก้อนๆอ่ะไม่ช็อกโกแลตไม่เป็นป๊อปๆอ่ะอยู่ข้างในด้วย
มีเม็ดเปาะ
ต่อมา signature เขาอีกอันบงเค้กมะพร้าว
โคตรน่ากินเหมือนเดิมในถาดหน้าตาดูดีมากแต่ตักมาน่าเกลียดไปหน่อย คือมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ทั่วเลยอ่ะเราไม่ได้หวานมากอันเนี้ยหอมกะทินัวๆแล้วผมแนะนำนะให้กินอันเนี้ยก่อนกินช็อกลาวาเพราะช็อกลาวามันหวานกว่าเยอะ
ใช่
แม่
แม่เค้กมะพร้าวอร่อยมาก
แม่ เค้กมะพร้าวเค้กมะพร้าวอร่อยมาก อร่อยจริง ให้ให้เค้กมะพร้าวก่อนแล้วก็ช็อกลาวาทำไมเมื่อกี้มะพร้าวไปแล้วอันนี้เป็นเค้กลอดช่อง
เค้กรสช่อง
ข้างบนมีปักใบเตยมาด้วย
อืม
เข้าไปแล้ว เราถ่ายไปตอน เขาเปิดมาแบบค็อกเทลนะในวันใบ
อืมอืมอืม
แล้ว แล้วจังหวะคือได้มากเมื่อกี้
เออพอพอเห็นเห็นในปั้นด้วยหางตาคือหายไปแล้ว
ไว้ใจมันไม่ได้แล้ว
อันนี้มันมีกระดาษปะวะ
คามุย
ไม่มี
คุณรู้ได้ไง
เป็นเหมือนมะม่วงสุกอยู่ด้านบน ตรงกลางเป็นเหมือนทาร์ตเลยสักอย่างไง
อ่า อ่า
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยอร่อยมาก
ขนมหวานที่เนี่ยเขาไม่หวานมากนะ
อืมยกเว้นไอ้ช็อกโกแลตหวานโคตรหวานเลยที่เหลือไม่หวานเท่าไหร่ค
โคตืรอร่อย
อข้างในมันมีความเป็นเหมือนขนมไทยเบสเป็นของไทยอ่ะแต่ว่าเขาทำสไตล์ฝรั่งอ่ะแล้วก็มันอร่อยอ่ะแล้วก็ที่เขาบอกนะว่าผลไม้ต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันเขาจะเปลี่ยนชนิดขนมไปด้วยตามฤดูกาล
เออ ใช่ อ่า
อ่าอันนี้เป็นบานอฟฟี่
ช็อกโกแลตหมด
บานอฟฟี่เขาบอก signature เหมือนกัน
ช็อกโกแลตหมด
มาชนแก้ว ตรงมูสกับตรงช็อกโกแลตเขา เป็นเหมือน dark chocolate เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลย
ขมอ่ะ
มีความขมๆมันมีขมแล้วก็มีแค่ความหวานจากเบอร์รี่แค่นั้น
อืม
มาลองม็อกเทลโมโมตัวตัวอะไรของคุณสีแดงของผมสีเขียว
มา มาไอแดงกับไอเขียว
เออ ของผมสีเออของผมมันเขียวเนี่ยขาวไงวะ
ขาว ขาวขาวอมเขียวขาวอมเขียว
เออเขียวเออ
ขาวอมเขียวมาอ่าโอ้โหชวน ทำไมเมียเพิ่ม
ทำไมมีเพิ่มอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไม้กับเดี๋ยวผัง มันเปล่าครับ
อ๋อมาแล้วสองครับอันนี้แถมใช่ไหมเห็นผมรอ <laughs> เดินหนีเลย
ก็ประมาณนี้นะฮะห้องอาหาร The District โรงแรม Marriott สุขุมวิทนะครับ
บุฟเฟ่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้มีโปรมาสี่จ่ายสามครับ ก็จะตกคนที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ ถ้าจะถามว่าคุ้มไหม อันนี้ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเอง เพราะเราก็ present อาหารหลักๆของเขาไปเกือบหมดแล้ว
แล้วนอกจากอาหารที่เห็นนะฮะการบริการอะไรคือระดับโรงแรมหรูเลยมีโอเปร่าพนักงานเดินดูตลอดนะฮะที่สำคัญนะฮะนั่งยาวๆตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงเลยสามชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะครับ
ครับผมวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ